เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูปเมื่อนี้ยัางโกกิน้าหนิมันะปีนมามาปีนหมูวะเมื่อนี้ปีนหมูกินพี่น้องบรรยากาศดีอารมณ์ดีปินหมูกินเตทีมงานเตียมงานใจสั่นปีนหมู เป็นโมวีรงังมีอีกนี่มีอีกทีมงานหนึ่งนี่นง,นง,นงานต้อนรับกับยโอ้เป็นตะมอหน่อว้เนางอะไรกับแกม,ม,กมโอ้กับแกมกินนะนี่กินเอ่อาย่งเกาะปี๋ครับปี๋กับเบียโอ้กับแกมค <laughs> ากลีปี๋กับเบีย <laughs> โอ้ฝนตกเว้ยตกว่ะ ที่เราทำเนอมียางกะบปีนกับขาวได้กินไดตอนพอไปยางต้นต้งอยู่ไหนเห็นไหไห้พี่น้องนี่พอไปพอไปยางอยู่ไหนนี่ถือกุกนี่ไห้ปะเป็นนักเลงนี่เลงพราะเตยย่งไห้อยโอ้แม่กันเลบอกขันอ้วนมาถทงยามเช่นสบายดีสบายดี สบายดีภาษาเวียดนามมาได้ไหนสิจ้าสิจ้าเล่าเวียดละไอหน่องกันได้พี่น่องเอ้ยเล่าเวียดละไอหน่องกันพี่น่องกันสิจ้าก็ว่าเออสิจ้าก็ว่ามีเกิ่มมีขมิ้นน้ำได้คูหนึ่งขมิ้นใช่โอ้เมิ้นหวานมันจะเชี่ยนแต้งเพือได้ห่อแห้งขื่นนะทีมงานทีมงานเมื่อนี้อารมณ์ดีบรรยากาศดีพี่น้องสัางซันได้หนึ่ง หลังจากเข้าได้ทรงคั้วิทรงข้ขึ้นเมือเวียงแล้วเนาะมีแต่ปากาชัดบิดนี่ปากาขั้วิปากาข้าเนาะเคยคนแถวบ้านโค้งหูเขาใจ้วเองมาต้องงอหญ้าโอ้ยคนตกเลยตอนนี้กำลังกินตัวนี้เดี๋ยวจะลอยด้วยพี่น้องลอยมาเบิ่งจะลอยมาเบิ่งจีบินโม่เนี่ยมันจีบไม่เนี่ยมันได้เนี่ยมันได้ข้างขางโยโย ไปเลยวะขึ้นัดกิโอ้ที่สวดมันบ่ ดูใกล้ๆหรือจะไม่ยังมือตีนมันจะไปเหรอยูไกนม่นี่น้องแต่ข้าวตะกี้มีกาพอได้ดน่พเห็ดปได้ดิสลบสลบเด้เฮ้ย,ยสักใกล้กนเอยนะโอ,โอ้โอ้เอขนาดนั้น คั่วคูนี่เลาเองขนาดเราเองไม่ได้เียบอกพี่น้องเป็นมูนพี่น้องมือนี้เบื้องคลิปการดำรงชีวิตก่อนเดี๋ยวมือหนาจะชิมาเล่าเรื่องสุพังเด้อเดี๋ยวมือหนาล้มดีชิมาเอฟซีขอมาไล่เรื่องให้เล่าเรื่องมีแถวบ้านจะมีพ่กขายพี่ปอบคนละมีมีแล้วชิมาเล่าสุพังอีพี่หนาเด้อใอรจะคว้งเรื่องขามพี่ปอบ ครับางซสมื่นี่เขาก็าาไปไหมได้พี่ปอบแม่บอปองเขาคาอยู่บ้านไดจักมือเลยท่าจมือนิปอบเขาคาวเขาขาเขาว้าเราเป็นปอบปอแมนลีบเลยแม่นรีเขาเมียเขาเขาเมียเขาบอกมึงวอกสุกพังมึงึงจ้าแข็เรื่องราวปเลยไแต่เขาเมียเขาแล้วอบน้ำเลูกข้ามมันความหมายว่าเปเขาเมียเขาบอกยางยื่นได้ไหมปะ มันเขาไมยเอาหแล้วก็นอนออกปากเนาะออกปาก็เปเล่าบ่เล่าเ็นแล้วออกปากออกปาเ็ไปเล่าบ่ไรเหนแน่ปะเดียไปเทียวไปส่งไปส่งใค่ละไปงมืออืินมาถึงเขาไรนี้ออกตะบานบ่ไรนี้ออกตบานท่จริงแล้วเราบดอะไรบดอไไรนี้มันบ่ตัวไปขายมันบ่ใต้บ่เลยปะเนี๋ยใต้เมึงน้เขาเขาจะได้เขาขายเขาจะได้ทงเด้ที่ีนี่แหละไปร มึงกำลังไปทำเขาไปจากมึงคือหูซใช่ข่าเลยแม่ในร่พี่น้องเขาวขาวังเซียเมอร์เนี่ยก็ะขาในน้ำมาแล้วปิดปอบเหมืนแหละเนาะเฮาเก่าหูผู้เลี้ยงตั้มกุลไม้ผลบอกกันเองเนาะเฮาเก่าหูสำนันหูตั้มมองง่ายว่าเขาซาเขาลื่นได้บานว่าขาสาเหตุว่าเราปิดปอบหากเขาจับไปเบิด์ตเนี่ยนับเจพอบานปกสปศก็นจะตั้งในหมู่บ้านเขาจับไปเบิดเนาะแก่ติดเลย มาเบื้องเบืองนี่วัน,กกน,นนี้นะลาบรกกอบนี่น้องใครก็เย็นนี่มาปินูคน มึงจะแน่หรือเากูเห็กูเนี่ยนะกูว้แต่กูเห็กูบาได้เลยเ้ยมึงไปเห็นกูแล้วบ่ได้กูจอ้จับกูบเลยวาสกูใ่เล้องเลยพิากูเห็นพิชานเลยไอ้พี่วาสไข่ที่เห็คล้องเตดเลยชุดไหนนึ่งกว่าไข่ที่ใช้วานม่อะไรโอ้ยตายเลยมันเบิดยุกในดาวไปใช้วานจะกเกัน หมอนี่ยังนักเลยดิี่นงลูกบนวหามันลูกบนได้เลยดิลูกบัได้เลยดิวันตะบนใส่หวานได้ดิหวานมึงยากหวานมึงอยากยังฮะยากแตเขาบอกเส้นเบี้ยวโอ้ก็ตะกิดะกิดอเออ เช้าออกเลยนตังนี่ก้อนอาตไปปีนบุชูกอแกโอ้โห่เนี่างวลกนเปินไงเลยอะไรสีันปงงโอ้ยมกระจอกเลยไงเออส่งเสือมึงเสือให้หลมึงอยไไม่หลกูกูบกูาลงกูตอสืเสือให้ดคับพจะสื่อเสือให้ต้งมงเพ่งอกุาเนี่ยาก็มวยี่เด้อเว้นมวยี่ ขับเ,เาสวใใ่าบิเขาสว่งใ่ต้ยยังเนาะฮขับตาสว่เบอกเ <c oughs> ล่าหัวลี <c oughs> ดโอ้ขับเลยตอนนี้ก็พ่อแลพ่อว่าตัวไหนพ่อเนาะขีะ <c oughs> ้งมบ้างขี้งมบ้าง พี่น้องเอฟซีขอยผู้ได้ที่วา่าคอมเมนต์มาไลา่ๆอยากเห็นหลูกก็เมียขอเอาลงให้เบิ่งเลยเด้อพี่พี่นาชิมาเราเรื่องสุพังเด้อยพี่น้องพายักพังยังแล้วคอมเมนต์มาจหน่อยจัดการกินเลยจ้าหน่นอยโอ้มีตำจอกตำายางยีน้ำดื่มแก้กข <laughs> ่อยสุดซ้อยไว้สุดสอยเอาสุดซ้อย กอยในบุมึกยอกินนี่พิ่ตาแสบไปเรือยเลยเอาเพิ่งเว้สยสุดซอยเพิ่งมีไซอึองมึงคงนี่ไซอึองหัวใจหัวใจเมื่อกี้โอ้ยยินเบียแก้วกับอะไรแก้วกับปี

พวมันครับยังนี่สิเก่าจะกินขนี้อ่ะเอาไว้ล้ะล่ะล่อ้นั่งนี่ก็ถือว่านั่งคือมองก็ได้พี่น้องนั่งค้างคนผักล่น người kia đâu vậy? không đại. <laughs> chắc chắc <tử. cười> đại. có đại, cứ đại, cái tí, kia khoai một tí. เล้วบ่กินให้พอบันบ่ก่อนเลยบ่เอาพี่น้องคลิปนี้รีพอตสัมมิเด้ออย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเดี๋ยวอีพี่หนาที่มาเล่าเรื่องถุพังเป็นเรื่องยังกอดติดตามกันขอ seaweed, ขอบใจ